สวัสดีครับ ท่านผู้ชมหลายคนคงจะได้ชมเรื่องเกี่ยวกับสงครามเวียดนามกันมาบ้างแล้วนะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้รับชม สามารถรับชมได้ทางช่องของเราได้เลยนะครับ และผู้ชมหลายท่านคงจะเคยได้ยินคำว่าฝนเหลือง และบางคนสงสัยว่า เอ๊ะ มันคืออะไร อะไรคือฝนเหลือง วันนี้ทางช่องเรื่องเล่าสาระดี จะพาไปทำความรู้จักกับฝนเหลืองกันเลยครับ โดยฝนเหลืองนี่เองนะครับ ก็คือสารฆ่าวัชพืชและทำให้ใบไม้ร่วง ที่กองทัพสหรัฐที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการสงครามสารฆ่าวัชพืช หรือซึ่งเรียกกันว่าปฏิบัติการแลนแฮนในช่วงระหว่างสงครามเวียดนามตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1961 ถึงคริสตศักราช 1971 นะครับ โดยฝนเหลืองนี่เองเกิดจากการผสมสารฆ่าวัชพืช 2 ชนิดเข้าด้วยกัน นั่นก็คือ 2,4,5-T และ 2,4-D อย่างละเท่าๆกันทำให้ได้ตัวสารฝนเหลืองนี้ขึ้นมานะครับ โดยระหว่างปลายคริสตทศวรรษ 1940 และ 1950 นะครับสหรัฐอเมริกาและบริเตนรวมกันพัฒนาสารฆ่าวัชพืช ซึ่งสามารถใช้ในการสงครามได้ ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้บางชนิดถูกนำสู่ตลาดเพื่อใช้ฆ่าวัชพืช และบริเตนเป็นชาติแรกนะครับที่ใช้สารฆ่าวัชพืช และสารทำให้ใบไม้ร่วง เพื่อทำลายพืชผล พุ่มไม้และไม้ต้นของผู้ก่อการกำเริบคอมมิวนิสต์ในมาลายา ระหว่างภาวะฉุกเฉินมาลายา โดยปฏิบัติการเหล่านี้นะครับเป็นการปูรากฐานสำหรับการใช้ฝนเหลือง และสูตรสารทำให้ใบไม้ร่วงอื่น โดยสหรัฐอเมริกา และต่อมานะครับปลายปีคริสตศักราช 1961 ประธานาธิบดีโงดินเดียมแห่งเวียดนามใต้ได้ขอให้สหรัฐอเมริกาดำเนินการฉีดพ่นสารฆ่าวัชพืชทางอากาศในประเทศของเขาเอง และในเดือนสิงหาคมปีเดียวกันโงดินเดียมได้สั่งให้กองทัพอากาศเวียดนามใต้เริ่มปฏิบัติการสารฆ่าวัชพืชด้วยความช่วยเหลือของอเมริกาคำขอของโงดินเดียมทำให้มีการอภิปรายนโยบายในทำเนียบขาวและกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงกลาโหมทว่าสหรัฐอเมริกาพิจารณาใช้ฝนเหลืองโดยชี้ว่าบริเตนก็เคยใช้สารฆ่าวัชพืชและสารทำให้ใบไม้ร่วงเช่นนี้มาแล้วระหว่างภาวะฉุกเฉินมาลายาในคริสตทศวรรษ 1950 มาแล้วนะครับ และต่อมาในเดือนพฤศจิกายน คริสตศักราช 1961 ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ. เคนเนดี อนุญาตให้เริ่มปฏิบัติการ Ranch Hand หรือก็คือปฏิบัติการฝนเหลืองนี่เอง ซึ่งเป็นชื่อรหัสของโครงการสารฆ่าวัชพืชในเวียดนามของกองทัพอากาศสหรัฐ โดยบริษัทมอลซานโตและเดอะเคมิคอลเป็นผู้ผลิตหลักของฝนเหลืองให้กระทรวงกลาโหมสหรัฐ ซึ่งได้ชื่อว่า Agent Orange เนื่องจากสีของถังลายส้มที่ใช้ในการขนส่ง และเป็นสารที่เรียกว่าสารฆ่าวัชพืชรุ้งที่ใช้กันกว้างขวางที่สุด ถ้าเพื่อทำลายเป้าหมายต่อให้เผาป่าไล่ล่าศัตรูเพียงคนเดียวสหรัฐก็ต้องทำ นี่คือคติของอเมริกา ดังนั้นปฏิบัติการฝนเหลืองจึงถูกนำมาใช้ในสงครามครั้งนี้ และกองทัพอเมริกานะครับได้นำฝนเหลืองเข้ามาใช้กับเวียดนามมากกว่า 77 ล้านลิตร โดยมีเป้าหมายในการปฏิบัติการครั้งนี้เพื่อทำให้ป่าทึบๆนะครับสามารถที่จะมองลงมาเห็นพื้นที่ด้านล่างเพื่อให้ปฏิบัติการทางอากาศจัดทำได้สะดวกหรือจะพูดง่ายๆก็คือจะได้เห็นเป้าหมายของศัตรูนั่นเองนะครับ ปฏิบัติการ Operation Ranch Hand นะครับเป็นการโปรยฝนเหลืองของทหารอเมริกันโดยทหารอเมริกันใช้ทั้งเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินลำเลียงโปรยลงพื้นที่มากกว่า 12 ล้าน5แสนไร่ซึ่งมันก็ได้ผลดีทีเดียวสำหรับฝ่ายอเมริกันโดยบริเวณป่าที่ถูกฝนเหลืองโปรยลงไปใบไม้ต่างร่วงลงสู่พื้นจนกลายเป็นต้นไม้เหลือแต่ตอไม่มีใบทั้งป่าเลยนะครับ แต่ผลที่ได้นั้นมากกว่าที่คิดไว้หลายเท่าจนกลายเป็นความอัปยศของสหรัฐ โดยประชาชนในละแวกนั้นต่างได้รับผลกระทบจากปฏิบัติการฝนเหลืองโดยสารเคมีนะครับได้ซึมเข้าสู่ร่างกายของประชาชนแถบนั้นโดยผ่านทางผิวหนังและระบบทางเดินหายใจหากมนุษย์คนไหนได้รับเข้าไปนะครับจะส่งผลทำให้ปวดแสบปวดร้อนผิวหนังพุพองเหมือนถูกไฟไหม้ยิ่งถ้าได้รับเกินกว่าร่างกายจะทนไหวก็จะทำให้เกิดอาการชักกระตุกไม่สามารถควบคุมตัวเองได้และอาจจะทำให้เป็นอัมพาตหรือสมองพิการได้ในทันทีเลยนะครับ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับหลังจากที่สงครามสิ้นสุดลงด้วยความพ่ายแพ้ของอเมริกา ฝนเหลืองที่โปรยไปแล้วนั้นมันยังไม่หมดฤทธิ์นะครับ สารพิษที่อยู่ในฝนเหลืองนั้นยังคงตกค้างอยู่ในดินในน้ำและในตัวของผู้คนที่ได้สัมผัสมัน ทำให้เด็กจำนวนมากที่เกิดมาหลังจากสงครามเวียดนามมีร่างกายที่พิการ เนื่องจากแม่ของพวกเขาเองเคยถูกฝนเหลือง และส่วนนั้นยังไม่รวมหญิงที่ตั้งครรภ์ที่เกิดการแท้งลูก ทารกตายตั้งแต่อยู่ในท้องซึ่งจำนวนของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากพิษฝนเหลืองนั้นมีมากกว่าล้านคน เนื่องจากขาดกฎหมายจารีตประเพณีเฉพาะหรือกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศที่ตราเป็นลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับการสงครามสารฆ่าวัชพืชมีการเสนอร่างอนุสัญญาที่เตรียมโดยคณะทำงานที่ตั้งขึ้นในการประชุมคณะกรรมการว่าด้วยการลดกำลังรบต่อสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติในปีคริสต์ศักราช 1976 ในปีเดียวกันคณะกรรมการชุดแรกของสมัชชาใหญ่ตัดสินใจส่งข้อความร่างอนุสัญญาให้สมัชชาใหญ่ซึ่งลงมติรับข้อมติที่ 31/72 เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม คริสตศักราช 1976 โดยข้อความของอนุสัญญาที่แนบเป็นภาคผนวกอนุสัญญาดังกล่าวที่เรียกว่า อนุสัญญาดัดแปรสิ่งแวดล้อมเปิดให้ลงนามและให้สัตยาบันในวันที่ 18 พฤษภาคมและมีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม คริสตศักราช 1977 โดยอนุสัญญาดังกล่าวห้ามการใช้ในทางทหารหรือเป็นปรปักษ์อื่นซึ่งเทคนิคการดัดแปรสิ่งแวดล้อมซึ่งมีผลลัพธ์กว้างขวางยาวนานหรือรุนแรง หลายรัฐไม่ถือว่าอนุสัญญาห้ามการใช้สารฆ่าวัชพืชและสารทำให้ใบไม้ร่วงโดยสิ้นเชิงแต่ต้องพิจารณาเป็นกรณีกรณีไป แม้อนุสัญญาการลดกำลังรบเจนีวาคริสตศักราช 1978 ข้อ 2 วงเล็บ 4 พิธีสารที่ 3 ต่ออนุสัญญาอาวุธมีข้อยกเว้นป่าซึ่งห้ามไม่ให้รัฐโจมตีป่ายกเว้นหากสิ่งแวดล้อมธรรมชาตินั้นถูกผลลบหรือวัตถุประสงค์ทางทหารใช้กำบังปกปิดหรืออำพราง หรือป่านั้นเป็นวัตถุประสงค์ทางทหารซึ่งทำให้การคุ้มครองทหารและพลเรือนใดๆจากการโจมตีด้วยนาปาล์มหรือสารอย่างฝนเหลืองเป็นโมฆะ และชัดเจนว่า ออกแบบมาให้จัดเตรียมสำหรับสถานการณ์ดังเช่นยุทธวิธีของสหรัฐในเวียดนามวรรคนี้ยังไม่มีการทบทวน